วันนี้จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานพิธีบวงสรวง และสดุดีวีรกรรม พระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง ผู้ครองเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชองค์แรก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เจ้าคำผงคือใคร ท่านเป็นผู้ริเริ่มและบุกเบิกการสร้างเมืองอุบลราชธานี และเป็นต้นกำเนิดของสายสกุลณอุบล และสกุลอื่น ๆ ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ช่วงเช้าจะเป็นพิธีทักษิณานุปทาน และพิธีไหว้พระเจ้าใหญ่องค์หลวง พร้อมประกอบพิธีอัญเชิญเครื่องยศเจ้าเมือง และขบวนแห่ขันหมากเบง จากวัดหลวงไปยังทุ่งศรีเมืองครับ จากนั้นเริ่มประกอบพิธีบวงสรวง และวางขันหมากเบง โดยมีหัวหน้าส่วนข้าราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมในพิธีอย่างคับคั่ง การจัดพิธีในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรำลึกและเผยแพร่เกียรติคุณ ของพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือเจ้าคำผง บุคคลสำคัญผู้สร้างบ้านแปลงเมืองอุบลราชธานี อันเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกแห่งความกตัญญูของชนรุ่นหลัง ที่มีต่อบรรพบุรุษ ผู้สร้างคุณงามความดี และสร้างชื่อเสียงให้จังหวัดอุบลราชธานี อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชน สืบสานศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่เมืองอุบลราชธานีครับ